ทีนี้เราจะอ่อมดอกแค
ใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดง อ่อมแบบบ้านเฮา
เอาไข่มดแดงมาใส่ ใส่แล้ว ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
ผักอีตู่
ผักขา
เดือดแล้วเอาไข่มดแดงลงมา
ชิมเสร็จก็เอาไข่มดแดงมาลง หมกนี่เท่าใด
ดอกละ 20
มันบ่มีไข่ปานใด มันเลยถูก มดแดงไข่หายไป
อ๋อ เขาขาย
<laughs> ไข่มันหายไปแล้ว โอ้ย นั่นๆ เห็นอยู่ เออ ชะอม แล้วๆ อ่อมบักแค อ่อมดอกแค กินกับข้าวเหนียว แซ่บแซ่บ